ครับวันนี้จะมาเปลี่ยน IC เมื่อวาน เปลี่ยนไม่สำเร็จเพราะเอาแผงเก่ามาเปลี่ยน ซึ่งแผง IC เก่านั้นจะ ขา IC จะพอกซิลิโคน แล้วซิลิโคนจะออกยาก เมื่อเราพอกตะกั่วเข้าไปก็จะไม่เกาะที่ขา IC วันนี้ จึงไปซื้อ IC มา ตอนแรกนึกว่าหาซื้อไม่มี แต่มี ที่ร้านไพศาลบ้านหม้อ ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะ หลังจากได้ IC พอกตะกั่วแล้วก็เอาตะกั่วออกเสร็จแล้วเราก็ เอาติดตั้งนะฮะ ตรงนี้ขาหนึ่ง ทำการเป่าขาเพื่อจะให้ตะกั่วละลายเข้าหากันนะครับ ทำเหมือนการเปลี่ยน S15 ครับ เสร็จแล้วครับ